ผมอยู่ที่นี่มาสี่ปี ผมเห็นปัญหาและอุปสรรค ทุกวันนี้ผมเริ่มที่จะปล่อยที่นี่ให้มันเติบโตตามสภาพ ผมไม่ได้ใส่ทุนเข้ามามาก ไม่ได้มาพัฒนาอะไรเพิ่ม แต่ผมกลับไปพัฒนาในส่วนที่จะเพิ่มรายได้ด้านอื่นเข้ามา เพราะไม่เช่นนั้นมันจะเหมือนสี่ปีที่ผ่านมา ปลูกก็ปลูกยาก เลี้ยงก็เลี้ยงยาก ขายก็ขายยาก แล้วถ้าเรายังเป็นแบบนี้ในปีที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด มันคงไม่ต่างกับสี่ปีที่ผ่านมาครับ นี่คือผมเอาประสบการณ์ตรงมาเล่าท่านผู้ชมฟังนะครับ แต่อย่าลืมว่าเกษตรกรเนี่ยต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นทุกด้านในกระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงแรงงาน ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าเรามองในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจ ก็ค่อนข้างยากลำบาก ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะมันไม่มีกลไกอะไรเลยที่จะมาทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมันเหมาะสมกับต้นทุน รัฐบาลก็ปล่อยให้สินค้า แล้วแต่พ่อค้าคนกลางจะกำหนด คนปลูกก็ปลูกไป คนเลี้ยงก็เลี้ยงไป คนเลี้ยงก็ต้องจำยอมขาย คนปลูกก็ต้องจำยอมขายนะครับ เพราะถ้าไม่ปลูกไม่ขาย มันก็แก่เกินไปก็ขายไม่ได้ ถ้าจะให้ผมสรุปนะครับ ด้านการเกษตรสำหรับประเทศไทย ผมว่าสิ่งที่ผมแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือทำในพื้นที่ที่ไม่ต้องมาก ทำเท่าที่เราพอทำไหว ทำเพียงแค่เป็นอาหารประจำบ้าน ส่วนที่เหลืออาจจะพอขายบ้างเล็กน้อย อย่าไปทุ่มเทเวลาทั้งหมด อย่าไปทุ่มทุนทั้งหมดใส่กับการเกษตร เพราะการเกษตรมันเป็นการปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์มันเป็นการทำอาชีพระยะสั้น มันไม่ใช่การหว่านพืชหวังผลระยะยาวนะครับ พวกเราต้องคิดตาม เราจะไปหวังว่าสี่เดือนข้างหน้า ปีหน้า ราคาจะสูงขึ้น การเกษตรที่เราลงทุนไปจะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะพืชหรือสัตว์เนี่ยมันเป็นการปลูกหรือเลี้ยงที่อายุสั้น เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะมีคนเข้ามาเล่นได้เยอะแยะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราปลูกแล้วเราเลี้ยงแล้วมีแค่เราอย่างเดียว ใครเริ่มอยากสนใจ ใครมีที่ทางก็ลุยกันทำเกษตร พอทำเยอะๆสินค้าจะล้นตลาด นี่คือสิ่งที่เกษตรกรจะต้องเจอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอด ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เวลาณขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับ ผมนั่งอยู่ที่โคกหนองนา บ่ายวันนี้หลังจากที่ทำการเทคานในส่วนของห้องน้ำอยู่ที่สวนพุทราเสร็จนะครับ ก็ออกมาที่โคกหนองนาเพื่อมาให้อาหารปลา มาดูแลความเรียบร้อย มาลดน้ำต้นลำไยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ ในการนั่งอัดคลิป เพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ เอฟ ซี อยากจะให้ เล่าให้ฟังนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ในยามที่พวกเรายากลำบาก พวกเราก็ต้องให้กำลังใจกัน สำหรับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วย ให้มุมมองนะครับ ช่วยให้ ช่วยแสดงความคิดเห็นนะครับ คุณหมอคิดอย่างไร กับงานด้านการเกษตรหรือโคกหนองนา ของประเทศไทย มันยังมีอนาคตหรือไม่นะครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ เพราะวันนี้ผมเชื่อว่ามีผู้คนเป็นจำนวนมาก ที่กำลังสนใจ ที่จะมาทำโคกหนองนาหรือมาทำการเกษตร และก็มีการ เริ่มที่จะประชาสัมพันธ์ เรื่องที่จะ พัฒนาด้านการเกษตรของรัฐบาล ที่เพิ่งจะได้รับการเลือกตั้งมานะครับ พรรคไหนที่เริ่มจะ ฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาล ก็เริ่มที่จะเอาประเด็นเรื่องของ ทำอย่างไรให้เกษตรไทย ไประดับโลกนะครับ ผมอยากที่จะเอามุมมองของผมนะครับ มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ว่าการเกษตรผมคิดอย่างไรมีอนาคตไหม ผมอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆคิดตามในสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์ ในเรื่องของเกษตรมันก็คือเรื่องของอาหาร เรื่องของอาหารมันก็คือปัจจัยสี่ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารมันจำเป็นตลอดชีวิต ถามว่าเกษตรของไทยมีอนาคตไหมมีครับ มีในประเด็นเรื่องของ มันเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ทำไมคนที่ทำเกษตรในประเทศไทยวันนี้ กลับยากจน นี่คือคำถามที่พวกเราต้องถามนะครับ วันนี้คนที่ทำเกษตรในประเทศไทย ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ในขบวนการการผลิตสินค้าออกมา ตั้งแต่ เริ่มต้นในการทำเกษตร จนกระทั่งได้ผลผลิต มันมีต้นทุนที่เกิดขึ้น ตลอดระยะเวลา ตลอดเส้นทางของการผลิตมันมีต้นทุน ซึ่งต้นทุนที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงงานค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าเครื่องจักรค่าปุ๋ยค่ายาต่างๆค่าใช้จ่ายเหล่านี้ เกษตรกรไม่สามารถควบคุมได้ เพราะว่า ราคาเกษตรกรไม่ใช่คนกำหนด แต่กลับเป็นพ่อค้าคนกลาง ค่าแรง ก็เริ่มที่จะสูงขึ้น เพราะคนเริ่มที่จะสนใจในการทำเกษตรน้อยลง คนส่วนใหญ่ที่จะมาเป็นแรงงานในภาคเกษตร ต้องเป็นคนที่อดทน เป็นคนที่สู้งานหนัก แต่มันมีไม่เยอะหรอกครับในชุมชน เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะสูง หลังจากที่ผมได้ทำเกษตรมาสี่ปี สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้พวกเราฟังคืออะไรครับ ตั้งแต่ขบวนการผลิต ต้องยอมรับครับว่าประเทศไทย การที่จะผลิตสินค้าไม่ว่าจะเป็นด้านสัตว์หรือว่าด้านพืช ค่อนข้างที่จะ ผลิตได้ยาก เพราะความแห้งแล้งความอุดมสมบูรณ์ มันค่อนข้าง ที่จะมีปัญหา สภาพดินแต่ละพื้นที่ ก็ต้องไปวิเคราะห์ว่า มันเหมาะสำหรับการปลูกอะไร ซึ่งวันนี้อย่างที่ผมมาปลูกในภาคอีสาน ต้นไม้ไม่ค่อยเจริญเติบโตนี่คือสิ่งที่ คนทำเกษตรภาคอีสานจะประสบพบเจอ หลายคนก็อาจจะถามว่าบางที่ทำไมเขาปลูกได้ พื้นที่ที่สามารถปลูกการเกษตรได้และเจริญเติบโตได้ดี พอเราเข้าไปดูใน บริบทของการผลิตจะพบว่าใช้ต้นทุนสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำ หรือเรื่องของปุ๋ยยาฆ่าแมลงต่างๆมันเลยทำให้การทำการเกษตรเนี่ย ควรที่จะเฉพาะเจาะจง แต่ละพื้นที่เหมาะสำหรับเรื่องอะไรเรื่องพืชหรือเรื่องสัตว์ พืชประเภทไหนสัตว์ประเภทไหน แต่ถ้าวันนี้ คนไทยที่คิดจะมาทำการเกษตร จะมาปลูกเหมือนกันปลูกกล้วยปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ เลี้ยงปลาเหมือนกันเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน มันจะไม่คุ้มทุน เพราะแต่ละพื้นที่ อัตราผลผลิตที่จะให้ผลผลิตตอบแทน ถ้าเราเลี้ยงไปแต่ผลผลิตมันต่ำ พวกเราต้องคิดตามนะครับว่า มันจะ คุ้มทุนได้อย่างไร แต่ทำไมพี่น้องประชาชนยังเลี้ยงอยู่ยังปลูกอยู่ เพราะส่วนใหญ่ เคยทำอะไรก็จะทำแบบนั้น เห็นคนอื่นทำแบบไหนก็ทำตาม แต่ไม่ได้มาวิเคราะห์ว่า มันคุ้มค่ากับการลงทุนไหม สิ่งที่ผมแนะนำก็คือวันนี้ เกษตรกรต้องมองถึงความคุ้มทุน แล้วก็ต้องวิเคราะห์ว่าพื้นที่ของตัวเองเหมาะสำหรับอะไร แล้วก็ ทำในสิ่งที่มันเหมาะสม แต่ปัญหาที่ตามมา ที่พี่น้องเกษตรกรจะเจอนั่นก็คือเรื่องของ การจัดจำหน่าย ปัญหาของเกษตรกรไทยที่หนักมากนั่นก็คือเรื่องของ ราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำ เราจะพบว่านะครับ พี่น้องประชาชน ที่เป็นเกษตรกร ไม่สามารถที่จะได้ราคาสินค้าที่สูง นอกเสียจากว่า มันเกิดปัญหาภัยพิบัติเกิดฝนแล้งน้ำท่วมหรือสินค้าขาดตลาด นี่คือช่องทางเดียวที่เกษตรกรจะมีรายได้ จากผลผลิตด้านการเกษตรที่สูง แต่ถ้าเฉลี่ย โดยรวมนะครับ ราคาตกต่ำ เพราะพ่อค้าคนกลาง ก็จะเป็นคนที่คอยกดราคาไม่ให้ราคาสินค้ามันสูง พอไปขายให้กับ คนที่รับซื้อ รายใหญ่ มันเหมือนเป็นการที่ต่างคนต่าง กดราคาไว้เพื่อไม่ให้ต้นทุนของตัวเองมันสูงขึ้น แต่อย่าลืมว่าเกษตรกรเนี่ย ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นทุกด้านในขบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงแรงงานค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าเรามองในเรื่องของ โอกาสทางธุรกิจ ก็ค่อนข้างยากลำบาก ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะมันไม่มีกลไกอะไรเลยที่จะมาทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมันเหมาะสมกับต้นทุน รัฐบาลก็ปล่อยให้สินค้า แล้วแต่พ่อค้าคนกลางจะกำหนด คนปลูกก็ปลูกไปคนเลี้ยงก็เลี้ยงไป คนเลี้ยงก็ต้องจำยอมขายคนปลูกก็ต้องจำยอมขายนะครับเพราะถ้าไม่ปลูกไม่ขาย มันก็แก่เกินไปก็ขายไม่ได้ ถ้าจะให้ผมสรุปนะครับ ด้านการเกษตรสำหรับประเทศไทย ผมว่าสิ่งที่ผมแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือ ทำในพื้นที่ที่ไม่ต้องมาก ทำเท่าที่เราพอทำไหว ทำเพียงแค่เป็น อาหารประจำบ้าน ส่วนที่เหลือ อาจจะพอขายบ้างเล็กน้อย อย่าไปทุ่มเทเวลาทั้งหมด อย่าไปทุ่มทุนทั้งหมดใส่กับการเกษตร เพราะการเกษตรมันเป็นการปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์มันเป็นการทำอาชีพระยะสั้น มันไม่ใช่การหว่านพืชหวังผลระยะยาวนะครับพวกเราต้องคิดตาม เราจะไปหวังว่า สี่เดือนข้างหน้า ปีหน้า ราคาจะสูงขึ้น การเกษตรที่เราลงทุนไปจะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะพืชหรือสัตว์เนี่ย มันเป็นการปลูกหรือเลี้ยงที่อายุสั้น เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะมีคนเข้ามาเล่นได้เยอะแยะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะบอกว่า เราปลูกแล้วเราเลี้ยงแล้วมีแค่เราอย่างเดียว ใครเริ่มอยากสนใจ ใครมีที่ทาง ก็ลุยกันทำเกษตร พอทำเยอะๆสินค้าจะล้นตลาด นี่คือสิ่งที่เกษตรกรจะต้องเจอ ผมแนะนำพวกเราก็คือ ทำพอเป็นอาหารในครอบครัว เหลือก็คือขาย แต่ เอาเวลาเอาสมอง ไปคิดในการที่จะ หารายได้ช่องทางอื่น เพื่อมาประคองไปกับการทำเกษตร อย่าไปทำเกษตรจ๋าทีเดียว ผมอยู่ที่นี่มาสี่ปี ผมเห็นปัญหาและอุปสรรค ทุกวันนี้ผมเริ่มที่จะ ปล่อยที่นี่ให้มันเติบโตตามสภาพ ผมไม่ได้ใส่ทุนเข้ามามาก ไม่ได้มาพัฒนาอะไรเพิ่ม แต่ผมกลับไป พัฒนาในส่วนที่จะ เพิ่มรายได้ด้านอื่นเข้ามา เพราะไม่เช่นนั้น มันจะเหมือนสี่ปีที่ผ่านมา ปลูกก็ปลูกยาก เลี้ยงก็เลี้ยงยาก ขายก็ขายยาก แล้วถ้าเรายังเป็นแบบนี้ในปีที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด มันคงไม่ต่างกับสี่ปีที่ผ่านมาครับ นี่คือผมเอาประสบการณ์ตรงมาเล่าท่านผู้ชมฟังนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไป ทบทวน ลองไปคิดตามในสิ่งที่ผมพูดดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ข้อมูลท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ